เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับถ้ายังมีความเป็นคนเสื้อแดงอยู่ในหัวใจเนี่ยจะรู้ถึงความอยุติธรรมของศาลทหารอยู่แล้วถูกไหมครับ เราก็ไม่คิดครับว่ามันจะเกิดเหตุการณ์วันนี้ขึ้นครับ ผมนึกบอกนะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ชี้ชัดเลยไม่มีเหตุการณ์ไหนจะชี้ชัดได้เท่ากับเหตุการณ์วันนี้แล้วว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีความจริงใจที่จะเปลี่ยนผ่านให้บ้านเมืองกลับเข้าสู่ระบบประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์หลุดจากเงื้อมือลายพราง ยังคงหงอ กับอำนาจมืดลายพรางที่อยู่เบื้องหลัง และถ้าเกิดจะกล่าวหากันแบบไม่เกินไปก็คือว่า มีดีล อะไรบางอย่างที่คุณต้องสยบยอมกับอำนาจลายพราง เพื่อให้พ่อของแพทองธารชินวัตรอาจจะพ่วงถึงอาได้กลับบ้านมาเสวยสุข เหตุการณ์วันนี้มันชัดเจนแล้วครับง่ายที่สุดเลย ทหารทำทุจริต ขึ้นศาลอาญาทุจริตแบบข้าราชการพลเรือนข้าราชการท้องถิ่นข้าราชการการเมือง ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ทำไมต้องสร้างสภาวะรัฐซ้อนรัฐสร้างระบบยุติธรรมเพื่อค้ำยันตัวเอง เพื่ออะไรฮะ แล้วความเป็นรัฐซ้อนรัฐอย่างนี้พรรคเพื่อไทยยอมได้เหรอ ผมต้องถามไปที่ยังคุณหมอนะครับ นะคุณหมอชลน่านศรีแก้วในฐานะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างนี้ มีหน้าไปตอบคนเสื้อแดงเหรอ มีหน้าไปอธิบายคนเสื้อแดงเหรอ แล้วคุณอภิปรายคุณไปเอาย้อนเทปไปดูแล้วคุณไม่อายตัวเองเหรอ บอกว่าต้องค่อยๆทำใช่ไหม นี่แหละคือการค่อยๆทำแล้วเริ่มต้นจากพรปปปชเริ่มต้นจากคดีทุจริต ประชาชนเห็นไม่ตรงกันเหรอ ว่าทหารทุจริตต้องขึ้นศาลอาญาทุจริตเราเห็นไม่ตรงกันเหรอ เออ ผมไม่รู้ว่าพรรคเพื่อไทยกินอะไรเข้าไปไปกินตัวไหนมาผมไม่รู้ เกิดอะไรขึ้นกับเขาก็ไม่รู้แล้วถ้าเราเริ่มต้นจากพรปปปชก่อนพรบธรรมนูญศาลทหารถูกไหมครับ แล้วไงต่อครับเราไปที่พรบวิธีการพิจารณาคดีอาญาทุจริตถูกไหมครับแล้วก็ไปที่มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าของรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ แล้วที่ผมเห็นการชี้แจงของผู้อภิปรายบางท่านที่บอกว่าขัดกับรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคุณไปอ่านประโยคสุดท้ายของวรรคแรกสิ ทั้งนี้ให้เป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติรัฐธรรมนูญท่านก็อนุญาตไว้แล้วอย่างกรณีพรบอุ้มหายก็ขึ้นศาลอาญาทุจริต นี่จึงเป็นร่องรอยความหวาดกลัว ว่าถ้าเกิดทหารในอนาคตกระทำการย่ำยีบีทาประชาชน นะฮะคดโกงต่อประเทศชาติบ้านเมืองนะฮะกระทำการทุจริตคอร์รัปชัน คุณกลัวที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแบบตรงไปตรงมาโดยศาลอาญาทุจริตไง มันไม่มีคำตอบเป็นอย่างอื่นโดยที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นนั่งร้านให้กับอำนาจลายพรางเหล่านั้นลืมความเสียสละลืมการต่อสู้ลืมผนังทองแดงกำแพงเหล็กของประชาชนคนเสื้อแดงไปหมดสิ้นแล้ว วันนี้คือยิ่งกว่าตบัดสัตว์ผมเรียกว่าไม่รู้คุณคนเสื้อแดง ยิ่งกว่าตบัดสัตว์แล้วนะครับไม่รู้คุณคนเนรคุณคนเสื้อแดง ไปถามคปช.ได้ครับไปถามคุณหมอเหวงไปถามอาจารย์ธิดาได้ไปถามแกนนำและไปถามนายณัฐวุฒิใสเกื้อให้ผมด้วย ว่าคนเสื้อแดงรู้สึกอย่างไรกับการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยในวันนี้ไม่ใช่แค่ตบัดสัตว์แต่ไม่รู้บุญคุณข้าวแดงแกงร้อนของคนเสื้อแดง ผมต้องพูดกันตรงๆแบบนี้ เสียข้าวสุกที่คนเสื้อแดงเอามาป้อน แย่มากอดสูที่สุด ผมก็เป็นคนตรงไปตรงมาแบบนี้ ผมต้องการคำตอบ จากณัฐวุฒิใสเกื้อผมต้องการคำตอบจากชลน่านศรีแก้ว ผมต้องการคำตอบจากสสที่เคยต่อสู้กับคนเสื้อแดงมาว่าวันนี้คุณไม่รู้สึกสมเพชและอดสูตัวเองเหรอ น่าผิดหวังมาก มีคำถามต่อไปไหมครับ